โอเค คือเดี๋ยวเราจะมาลองหยิบของในร้านหนึ่งชิ้น เพื่อมาดู skill การขายของเรากันนะคะว่าเราจะสามารถปิดการขายได้หรือเปล่ากับของหนึ่งชิ้นอันนั้น แล้วตอนนี้นะคะ เรายังไม่ได้โฟกัสว่าเราจะหยิบอะไร แต่ว่าตอนแรกอ่ะ คือเหมือนใจแม่งอยู่ตรงนี้นั่นแหละ <laughs> คืออยากอยากหยิบตรงนี้เพราะว่าเออดูแบบเป็นรอกสวย มันกลัวร่วงมากเลย อ่ะเราได้แล้วนะคะหนึ่งตัว เป็นอะไรเนี่ย โอ้ขนาดคือขนาดชื่อรอกยังไม่รู้จักเลย เป็น Penn Jig Master ห้าร้อย เอส นะคะ Made in ยู เอส เอ เราจะถ่ายรูปนะคะ คือคิดว่ามุมเนี้ยแม่งดีสุดแล้วอะนี่นะคะ เราได้มาเป็นรูปนี้กันนะคะ แล้วเดี๋ยวจะลองดูว่า เราสามารถขายมันได้ไหม แค่นี้รูปเดียวก็คือใครสนใจคือแบบขอดูเพิ่ม นั่นแหละ อันนี้เป็นวิธีที่ได้รับการสั่งสอนมานะคะ ว่าทำไงก็ได้ให้ลูกค้าอยากคุยกับเรา เนี่ย คืออย่างน้อยอยากคุยแล้วแหละกูอยากดูรูปเพิ่มอ่ะ อ่ะ จากนั้นนะคะ เราจะค้นหากลุ่มที่ขายของนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือกลุ่มที่เราเราอยากลองขายกลุ่มนี้เพราะว่าเราอยู่จังหวัดนนทบุรีนะคะ จากนั้นเราจะเริ่มว่าคุณต้องการขายอะไรปั๊บปึ๊บ แค่หนึ่งรูปนะคะ หมวดหมู่กีฬากลางแจ้ง มันชื่อมันชื่อว่าอะไรนะ เอ่อ รอกตกปลา บอกแล้วว่าเราเอาดิบๆเลยนะคะ ไม่ เราจะพิมพ์แค่รอกตกปลา คือวันนี้ราคาเท่าไหร่ หนึ่งพันแปดร้อยนะคะ เพิ่มคำอธิบายเล็กน้อยนะคะว่า Penn Jig Master Penn Jig Master เดี๋ยวเดี๋ยวห้าร้อย S Made in ยู เอส เอ นี่มีจุดไหม ยู เอส เอ อืม U จุดเท่านี้นะคะ เราจะแค่นี้จริงๆ ภาพหนึ่งรูป อ่ะ รอกตกปลาพันแปด Penn Jig Master ห้าร้อย S Made in ยู เอส เอ นะคะ แต่เราลองมาดูกันว่า เราจะปิดการขายนี้ได้ภายในกี่วัน Marketplace ด้วยไหม อ่ะ Marketplace ด้วย เผื่อตกหล่น อ่ะแค่นี้นะคะแค่แค่แค่ปุ่มเดียวกับ Facebook Market อ่ะเผยแพร่นะคะ วันนี้นะคะณวันนี้เป็นวันที่หนึ่งเมษายน เดี๋ยวมาลองดูว่า อ่ะตอนนี้คือแอดมินยังยังไม่ได้อนุมัติโพสให้นะคะวันนี้เป็นวันที่หนึ่งเมษายนเดี๋ยวเรามาลองดูว่า เราจะขายของชิ้นเนี้ยได้ในวันที่เท่าไหร่ไม่โกงรับรองไม่โกงวันที่หนึ่งเมษายนตอนนี้เวลาสองทุ่มสิบแปดนาทีอ่ะยี่สิบนาฬิกาสิบแปดนาทีนะคะในการเริ่มโพสต์เดี๋ยวมาลองดูกันว่ากี่วันโอเค เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีตอนตอนขายได้แล้วนะคะตอนตอนแพ็คสินค้าแล้ว ค่ะจากที่เมื่อวานนะคะที่ได้ถามไว้ว่าจะลองดูกับการหยิบสุ่มสินค้าขึ้นมาหนึ่งชิ้นแล้วมาลองขายวันนี้แล้วขายออกแล้วค่ะกำลังนำสินค้าไปส่งให้ลูกค้านะคะซึ่ง นี่ค่ะ อันนี้คือข้อความที่ลูกค้าทักมานะคะ แล้วก็เราทำการเตรียมจะปิดการขายเรียบร้อยค่ะเพราะว่าลูกค้านัดรับประมาณ น่าจะประมาณสิบนาที ถ้ารถยังติดอยู่แบบนี้ รถค่อนข้างติดนิดนึงค่ะอีกสักพักหนึ่งนะคะ เราจะถึงที่หมายของเรากัน ขายได้แล้วค่ะ โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะเปิดไว้ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทอ่าลูกค้าขอต่อเหลือ หนึ่งพันหกร้อย ค่ะก็ถือว่าโอเคอยู่เพราะว่าเป็นสินค้ามือสองนะคะก็ราคาคุยกันได้ค่ะ ดีใจอะ ได้แล้ว ปิดการขายเรียบร้อยนะคะสำหรับลอกเพน เอ่ออะไรนะเพน
จิกมาสเตอร์
จิก อ่าเพนจิกมาสเตอร์ ห้าร้อย เอส ค่ะเรียบร้อย ขอบคุณค่ะเรามาดูกันนะคะว่าชิ้นต่อไปนะคะเราจะหยิบอะไรขึ้นมาเล่นกันต่ออ่าเดี๋ยวติดตามในคลิปต่อไปค่ะถ้าชอบวิธีการขายแบบนี้นะคะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะอ่ากด subscribe คลิปของเราด้วยนะคะบ๊ายบาย